ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bunnada Amulet ฝากกดติดตามกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bunnada Amulet นะครับในคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้ทำการรีวิว การสั่งพระจาก Shopee นะครับ ว่าเป็น พระอะไรนะครับเฉลยมาแล้วนะครับก็คือพระกล่องนี้นะครับพระกล่องนี้นะครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นสร้างบารมีของหลวงพ่อช้างวัดจุกเฌอ นะครับเหรียญนี้ก็เป็น เหรียญที่ออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ออกที่วัดจุกเฌอจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับโดยหลวงพ่อช้าง เตชะปัญโยนะครับเป็นผู้ ทำการพุทธาภิเษกนะฮะ ซึ่งเหรียญเนี่ยมันก็เป็นเหรียญแรกเลยนะครับที่ผมมีนะครับไม่เคยรีวิวเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับไม่เคยมี เอาไว้ด้วยนะฮะ ก็เลยได้โอกาสนำมารีวิว ให้ชมกันราคาจองเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับลุ้นเนื้อนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเหรียญนี้เป็นยังไงนะฮะ นะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นสร้างบารมีนะครับของหลวงพ่อช้าง เตชะปัญโยนะครับหรือว่าหลวงพ่อช้างวัดจุกเฌอนะครับ ด้านหน้านะครับก็เป็นท้าวเวสสุวรรณ นะครับปางยืนถือกระบองนะครับปางยืนถือกระบองนะครับ แล้วก็มีนะฮะในในหน้าเหรียญเนี่ยก็จะมี อักขระนะครับที่หลวงพ่อช้างท่านได้ลงเอาไว้นะฮะที่ ในเหรียญนะฮะด้านซ้ายมือนะครับจะเขียนไว้ว่านะครับ หลวงพ่อช้างเตชะปัญโยนะครับส่วนอีกฝั่งนึงนะครับอีกฝั่งนึงก็จะเขียนว่าวัดจุกเฌอแปดริ้วเหรียญนะครับมีความสวยงามเลยนะฮะมีความสวยงามคมชัดเลยนะครับ แบบของเหรียญได้ถูกออกแบบมา งดงามมากนะครับเหรียญมีรายละเอียดนะครับมีรายละเอียดนะ เครื่องทรงของท้าวเวสสุวรรณนะครับ ละเอียดสวยงามมากนะครับ เหรียญนี้มี สึกนิดหน่อยนะสึกนิดหน่อย ไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาเอาไป ถูอะไรมานะครับตรงมือที่จับกระบองก็ สึกเห็นเป็นสีเหลืองๆนะฮะ ตรงจมูกก็มีนิดนึงนะฮะ เหรียญนี้เนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับทองแดงผิวรุ้งนะฮะ ผมคาดว่านะครับเจ้าของเดิมเนี่ยนะฮะเขาน่าจะ แกะออกจากซีลนะครับแกะออกจากซีลวางตากอากาศเอาไว้นะเหรียญมันก็เลย สีดู ด้านๆแปลกๆไป ด้านหลังก็เป็นพระราหูนะครับพระราหูอมจันทร์นะฮะ เนี่ย คมนะครับแบบคมมากเหรียญนี้เลขหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ ก็มีอักขระนะครับที่หลวงพ่อช้างท่านได้ทรงท่านได้ออกแบบเอาไว้นะครับแล้วก็มีการต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดเอาไว้นะ ด้านล่างของเหรียญนะครับก็จะเป็นปี ที่ จัดสร้างนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็เป็นเหรียญที่สวยงามสวยคมอีกเหรียญนึงเลยนะฮะ เหรียญนี้นะฮะ ตั้งแต่มีประสบการณ์นะครับกับ ตลกคนหนึ่งนะครับที่ได้รับเหรียญจากหลวงพ่อช้างแล้วแขวนไป แล้วขับรถไปเกิดอุบัติเหตุนะครับแต่รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์นะฮะ จากนั้นนะครับทำให้เหรียญรุ่นนี้นะครับ โด่งดังเป็นพลุแตกเลยนะฮะราคานะครับราคาก็โด่งดังด้วยนะครับราคาก็แรงขึ้น เป็นสิบเท่าตัวนะฮะจากหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะ ก็อัพเป็นพันนะฮะเป็นพันเลยนะ ผิวแห้งๆนะครับเหรียญนี้นะอันนี้ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเห็นว่าเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเป็นเหรียญที่สวยนะฮะเป็นเหรียญที่ออกแบบมาสวยนะครับแล้วก็ น่าเก็บเป็นเหรียญแรกเลยนะครับที่มีนะเป็นเหรียญแรกเลยนะครับที่ผมมีนะก็เลย เอามารีวิวให้ดูหน่อยนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ เนื้อทองแดงผิวรุ้งนะ หนึ่งพัน หกร้อยบาทนะครับ กัดฟันเช่าเลยนะบอกตรงๆ <laughs> พระเนื้อทองแดง นะพระใหม่เนื้อทองแดงราคา หลักพันนะอย่างนี้ที่วัดนะครับที่วัดน่าจะ ไม่ต่ำกว่า สองพัน นะที่วัดอันนี้พอเห็นใน Shopee นะครับมีผู้ที่วาง เอาไว้นะครับมีผู้ที่วางขายเอาไว้ให้บูชาก็เลย เอาวะลองเช่ามาดูนะฮะว่าจะได้เหรียญของแท้หรือไม่แท้สรุปแล้วเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับเหรียญของแท้เลยนะฮะสวยคม งดงามนะครับ แพงด้วยนะฮะแต่สวยงามนะฮะโอเค ครับวันนี้ก็ จบการรีวิวไปเนาะกับเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นสร้างบารมีของหลวงพ่อช้างมีให้มาดูเหรียญเดียวนะครับมีมาดูเหรียญเดียว ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม นะครับรบกวนกดติดตาม Bunnada Amulet ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะฮะ ผมจะนำเหรียญนะครับที่มีนะครับมารีวิว ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเรื่อยๆนะฮะเพราะว่ายังมีอีกหลายเหรียญนะ นะครับ โอเคนะฮะวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ